สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงครับผม มาทักทายกันครับ พี่น้องคิดฮอดคิดถึงครับ ว่าคัน อ่า เสียงบ่มีเอสล่อมึงแล้วครับจักมันเป็นหยังนะครับใส่ไมค์คือกันกะบ่มีเสียงบ่ใส่กะบ่มีเสียง ว่าสิไลฟ์สดคุยกับพี่กับน้อง ก็เลยมาเปลี่ยนแบบถ่ายเอาดีกว่านะครับถ่ายแล้วก็ ให้พี่ให้น้องได้ อ่าเบิ่งนะครับคิดฮอดคิดถึงครับตอนนี้เตรียมเสื้อผ้าแล้วครับ เตรียมเสื้อผ้าแล้ว ขนของขึ้นรถแล้วครับ สิย้ายครัวครับ <laughs> สิไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับไปพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่น พ้อกันอยู่พุ่นครับแต่เวลาแสดงนั่น ของเอวันที่หกครับ ลำเรื่องต่อก่อน ไปพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เมื่อวานนี่ไปซื้อไม้มาใหม่ล่ะเด้ ไม้มาใหม่แล้วก็ทดลองแล้ว ก็ดังดีนะครับ พอมื้อนี้เอามาทดลอง สิไลฟ์สดคุยกับพี่กับน้องเบิ่ง พัดบ่ดัง นะครับ ถอดไมค์ออก บ่ต้องใส่เบิ่งกะบ่ดังอีกเอ๊ะแปลกแท้ แปลกมันเป็นแปลกๆ เมื่อวานนี่ก็ไปถ่ายรายการ รำลึกถึงอ้ายพรศักดิ์ส่องแสง กับคุณเทียนมัทุรสนะครับอยู่ช่องไทย พี บี เอส นะฮะ อย่างที่เอลงให้เบิ่งครับ เมื่อวานนี่ก็แปลกคือกันนะครับเมื่อวาน ตอนซ้อม เครื่องเสียงกะดีนะครับเครื่องเสียงกะดีตอนซ้อม ดีหมดทั้งสองคนนะครับ เวลาสิอัด เวลาสิบันทึกนะครับบ่ว่าสิเป็น โอ บี บ่ว่าสิเป็นหยังระดับใหญ่เนาะระดับนั้นแล้ว พี่น้องเชื่อบ่ว่าบ่ดัง นะครับ ร้องสาวจันทร์กังโกบร้องไป สามรอบ นะครับทั้งโปรดิวเซอร์ว่า ขอโทษเด้อพี่เอขอโทษขอโทษนะครับบ่ดัง รถ โอ บี ระดับนั้นบ่ดัง นะครับขยุดปรับปรุง ของเครื่องเพิ่นระดับนั้นเนาะยังบ่ดังเอ๊ะเป็นหยัง ผมกะ ไหว้อยู่นะกะขออ้ายอยู่ก็ไหว้อยู่ ไหว้กะขออ้าย ขอทรายอยู่ให้น้อง ลองฟ้าวแล้วได้เด้อสิได้ฟ้าวเมื่อก็เลยว่าอยู่ บ่ อันทีมงานว่าเอ๊ะหรือว่าเราไม่ได้จุดธูปประสัน ซุมทีมงานนะครับทั้งรถ โอ บี ทั้งทีมงานกล่อง ทีมงานโปรดิวเซอร์รายการนะครับ เมื่อวาน ถ่ายสองคนจนหอดค่ำ นะฮะหอดค่ำเลยเด้เมื่อวาน เพิ่นไปจุดธูป นะฮะเพิ่นไปจุดธูป แล้วขอแล้ว ส่วนเอกนักดนตรีก็ ขอเพิ่นแล้วขอขอเรียบร้อยแล้วล่ะเนาะเฮาก็เคารพอยู่แล้วก็ร้องเพลงอ้ายก็ ก็เฮาก็ต้องอันนี้อยู่แล้วเนาะรำลึกถึงอ้าย พี่น้องแซวบ่ว่า ทีมงานไปจุดธูป ดัง ดังเสยคนก็งงคือกันว่า ของมื้อนี้เนาะ บางเทื่อบางที่ สิ่งที่เฮาเคารพสิ่งที่เฮาแนมบ่เห็น ครับ อีล่องเสาจันทร์เมื่อวานเนี่ยตอนที่เครื่องเสียงแล้วดังแล้ว ผมพอใจแห้งหลายผมว่าผมร้องได้ได้ดีแห้งขนาดเจ้าของบ่เคยร้องจักเทื่อ นะครับขออ้ายว่าให้น้องร้องให้ผ่านเด้ออ้ายเด้อ ให้ผ่านไปด้วยดีให้ เสียงออกดี ให้ดัง ม่วนม่วนดนตรีม่วนม่วนเสียงออก กังวาน โอ้ดังดีครับ ดังดี เมื่อวานเป็นเรื่องแปลกตั้งแต่เมื่อวาน ครับออกจากรายการ ห้าโมงหกโมงแลงนะครับคุณเทียนมัทุรสก็ถ่ายต่อ ก็ได้มาซื้อไม้ล่ะครับมาซื้อมาซื้อไม้อยู่เซียรังสิต ซื้อไม้ก็ทดลอง ก็ซื้อไม้ตัวดีเลยล่ะ เขาบอกว่า ลองมันก็ดีอยู่นั่นล่ะก็ดังม่วนดังดีอยู่มื้อนี้เด้อคิดว่าสิ เสียบไม้แล้วก็สิลอง เว้า ม่วนๆกับพี่กับน้องสิลำให้ฟังม่วนๆหนึ่ง ผัดบ่ดังเสย <laughs> แฟนคลับ เอฟ ซี ว่าขอเสียงแหน่ว่าซั่นก็ขอเสียงครับก็บ่ดังอีหลีเด้ก็บ่ดัง ถอดออกแล้วถอดอ่าถอดไมค์ออก ใส่โทรศัพท์ซื้อก็บ่ดังนะครับ อืมแปลก บัดนี้คือสิดังแล้วล่ะ เพราะว่า บันทึกเอานะครับบันทึกเอา มื้อนี้นอนเหมือนมื้อเลยบ่ได้ไปถ่าย อ่า ทางนอกนะครับบ่ได้บ่ได้ไปถ่ายคลิป ทางนอก โลยมื้อคืนนี่ก็โลยมานะครับ ก็นอนให้อิ่มเพราะว่าสิต้องเดินทางมื้ออื่นเช้า ไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อได้ไปพอกันครับผม ไปพอกัน นะฮะ ไปพอไปมวนกันลำเลืองกับซ้อมแล้ว นะครับกระซ้อมแล้ว นะครับ <laughs> สบายดีอัญญาทานผู้ติดตามผลงาน ทางสาวน้อยบ่เคยลา เป็นศูนย์รวมดารา สรรหามาอยู่ยังให้คุณท่านได้ม่วนใจ แฟนอยู่ไกลอยู่ไกล ส้มตามซื้อทีมงานจัด ได้เวลา ตามนัดส่งกระแสไปตามคืน และทุกวันคืนยังเห็นหน้าบ้านในเนื้อ แฟนไกลไกลยังโทรมา ถามข่าว คอยติดตามข่าวข่าว ของสาวน้อยบ่เว้นผลงานเยี่ยม แม่นดังเดิมโอ้ยเด้นอมโอ้ย ละนา บ่ท่านได้ เนื้อดีนะครับบ่ท่านได้เนื้อดี เป็นลำเลือง สมมุตินามของข้าพเจ้าเองมีนามแหละว่าเจ้าชายกระตุกกระตัก <laughs> มื้อนี้ ได้ทราบข่าวว่าพญาสามนสิแจกลูกหมูนะครับ <laughs> ไปซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ เข้าไปเบิ่งนะครับลำเรืองสังทองเงาะป่า นะครับไผสิเป็นเงาะไผสิเป็น สามนไผสิเป็น ตัวใดเป็นตัวใดนะครับดาราขับขังเนาะเต็มนะครับ ซื้อบัตรไว้เลยนะครับซื้อบัตรไป คิดฮอดคิดถึงเด้อคิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่านะครับ และการรายการที่ทายหมู่บ้านนี่ อ่าสิออกวันเสาร์ทุกวันเสาร์เดี๋ยววันเสาร์ใด เดี๋ยวเอสิแจ้งไลฟ์สดแล้วก็สิแจ้งบอกนะครับ สิแจ้งบอกก่อน มื้อนี้คิดฮอดตื่น นอนกินข้าวแลงแล้วก็ เลยมา ว่าสิไลฟ์สดหาพี่หาน้องถามข่าวถามข้าว ไม่ผัดบ่ดังเอาไม่ออกก็ยังบ่ดังก็เลยมา บันทึกเอานะครับบันทึกมาอัดเอา ให้พี่ให้น้อง ได้ว่ามื้อนี้ไอเออยู่ไส อ่า มื้ออื่น ไปมหาสารคามนะครับ อื่นไปมหาสารคาม เขาว่าหนาวละหนาวคือยังเนาะทางนั้นนะครับ ก็ เตรียมไปหลายอยู่ดอกเสือกันนงกันหนาวนะครับบ่หนาวก็หอบกลับมา <laughs> นะครับ บ่หนาวก็หอบกลับมาคือเก่า <laughs> เข้าไปเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นก็ไปให้กำลังใจกันเริ่มตั้งแต่ห้าหกนะครับ เข้าไปให้กำลังใจกันกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอไปตั้งแต่มื้ออื่นละล่ะนะครับ น้องโอพรชัยวรรณศรี นะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับข้างนะครับเต็มสตรีมเต็มเปี่ยม หลากหลายเลยนะฮะ ฝากไปแน่กันละกันครับ กับกอล่ำกับทองแล้วนะครับทองละละ เขามาเบิงเขามาให้กำลังใจกันครับมาเบิงเขามาให้กำลังใจกันหลายๆ นะครับ เพราะว่า กำลังใจนี่คือ อ่า น้ำทิพย์ชโลมใจนะครับ สิมีกำลังใจมีพลัง กะย่อนกำลังใจนะครับพี่น้องให้มา เนาะ เดี๋ยวส่วน รายการบันทึกเทปหมู่บ้านนะครับรำลึกพรศักดิ์ส่องแสงนะครับ ของอ้ายพรศักดิ์ส่องแสงกะสิออกวันเสาร์ใดเดี๋ยว เอ ซี ไลฟ์สด บอกพี่บอกน้องฝากติดตามไทย พี บี เอส นะครับฝากติดตามแน่กันแล้วกันครับผม ยามมื้อแลงแบบนี้กะ ให้พี่น้องกินข้าวกันแซ่บๆมีหยังกินข้าวกะ กินได้หลายมื้ออื่นออมแห้งกันมะมวนเต้นกันนะครับ ฝาก กดใจ กด Subscribe ให้กำลังใจ แน่กันแล้วกันครับพี่น้อง มื้ออื่นสิเดินทางกับสิไลฟ์สดไปเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นเดินทางกับสิไลฟ์สดไป ครับสำหรับยามมื้อแลงส่ำนี้นะครับมาส่งข่าวพี่น้อง นะครับที่แรกก็ว่าสิไลฟ์สด ผัดไม่ผัดบ่ดัง จักเป็นหยังบุนะครับ ถอดไม่ออกก็ยังบ่ดังคือเก่า <laughs> ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับคิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ